การเริ่มต้นใช้เวลาในช่วงเช้าให้ดี มันจะทำให้ชีวิตของคุณในวันนั้นดีได้ทั้งวัน ช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ยามเช้า จึงเป็นโอกาสใหม่อย่างแท้จริง ในช่วง ห้า นาทีแรกที่คุณลืมตาตื่น เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก คุณควรใช้เวลาในช่วงนี้ในการวางจิตให้อยู่ในพื้นที่แห่งการสำนึกรู้คุณ การตื่นมาพร้อมกับจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจที่ยังมีชีวิตอยู่ มันจะทำให้คุณได้คิด ได้เรียนรู้และได้รัก ความรู้สึกขอบคุณ มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจอย่างที่คุณคาดไม่ถึง การรู้สึกขอบคุณในสิ่งต่างๆ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มันจะทำให้คุณมีพฤติกรรมกับคนอื่นในทางที่ดีขึ้น ยิ่งคุณรู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะมีความสุขและความสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เช้าวันใหม่คือการเริ่มต้น ไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันก็เป็นแค่อดีตที่ผ่านไปแล้วเท่านั้น วันนี้ต่างหากที่สำคัญ เพราะมันคือวันใหม่ วันใหม่สำหรับการเรียนรู้และการเริ่มต้น อย่าปล่อยให้อดีตย้อนกลับมาทำร้ายคุณ คุณมีทั้งพลังและเวลาที่จะกำหนดชีวิตของคุณในวันนี้ คุณต้องหลุดพ้นจากความคิดที่เป็นพิษ และยอมรับความจริงเพื่อเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน เพื่อยืนยันการเริ่มต้นวันใหม่ของคุณอย่างมีจุดมุ่งหมาย จงมองกระจกแล้วถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันอยากทำอะไร การทำสิ่งที่น่าจดจำในวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นอดีตที่งดงาม มันจะทำให้คุณมีความสุขทุกครั้งเวลาที่นึกถึง ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อให้มันเป็นวันวานที่น่าจดจำ และเป็นอนาคตที่งดงาม คนที่มีความสุขจะเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองในยามเช้า โดยการอ่านหนังสือ อ่านบทความ อ่านคำคมสร้างแรงบันดาลใจ หรืออ่านอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและสบายใจ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคิดบวก ด้วยแนวคิดเชิงบวกและสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ในทุกวัน กิจวัตรตอนเช้า มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันจะช่วยให้มีสมาธิและสร้างโมเมนตัมในแต่ละวัน มันจะทำให้คุณผ่อนคลายและมีอิสระในการอยู่กับปัจจุบัน มันจะทำให้เพลิดเพลินไปกับการอยู่ในแต่ละช่วงเวลา แทนที่จะเร่งรีบจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เมื่อคุณทำกิจวัตรประจำวันของคุณให้เป็นระเบียบแล้ว คุณจะมีทุกวันและทุกเช้าที่ผ่อนคลายและสบายสบาย คุณจะไม่สามารถมีวันที่มีความสุขและมีสุขภาพดีได้ หากคุณยังให้อาหารขยะแก่ร่างกายเป็นอย่างแรกในตอนเช้า เพราะร่างกายมันจะตอบสนองในสิ่งที่คุณกิน จงเติมพลังให้ร่างกายของคุณอย่างเหมาะสมในทุกเช้า จงกินแต่อาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายคุณ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณมี แต่มันเป็นสิ่งที่คุณทำ ความสำเร็จอย่างแรกที่คุณต้องทำให้เป็นกิจวัตรหลังตื่นนอนคือเก็บที่นอน มีผลวิจัยชี้ว่า การเก็บที่นอนตอนเช้า มันจะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความสำเร็จ การฝึกความเป็นระเบียบให้ตัวเอง มันจะส่งผลให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น เดนเซล วอชิงตันกล่าวเอาไว้ว่า ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่คือจุดเริ่มต้นของชีวิต มันอาจจะน่ากลัว แต่ถ้าว่าคุณมีชีวิตเพียงครั้งเดียว ดังนั้นจงทำในสิ่งที่คุณรู้สึกหลงใหล จงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว และอย่ากลัวที่จะฝันให้ใหญ่ ความฝันที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีเป้าหมาย เพราะความฝันที่ขาดเป้าหมายมันก็เป็นได้แค่ความฝัน และสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ความผิดหวัง ดังนั้นจงมีความฝันและมีเป้าหมายชีวิต ทั้งเป้าหมายรายปี เป้าหมายรายเดือนและเป้าหมายรายวัน เดนเซลพยายามตั้งเป้าหมายให้ตัวเองทุกวัน บางครั้ง เป้าหมายของเขาก็เพียงเพื่อจะไม่สาปแช่งใคร แม้จะเป็นเพียงเป้าหมายง่ายๆ แต่มันก็คือเป้าหมาย หากคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องใช้วินัยและความสม่ำเสมอในการบรรลุเป้าหมาย ความสม่ำเสมอที่ว่านี้คุณต้องทำทุกวันไม่ใช่ทำแค่บางวัน ไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่คุ้มค่า ถ้าหากว่าไม่ได้เสี่ยงอะไรเลย ประสบการณ์ในชีวิต และการตัดสินใจเลือก เลือกว่าคุณต้องการทำอะไรกับชีวิตของตัวเอง จงทำในสิ่งที่รู้สึกหลงไหลและอย่ากลัวที่จะล้มเหลว เรดกี้แจ็คสัน ล้มเหลว สองพันหกร้อย ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์เบสบอล โทมัส เอดิสัน ทำการทดลองล้มเหลวมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว มันทำให้เขาเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งเสมอ เดนเซล ล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ เขาเคยออดิชั่นบทละครเพลงบรอดเวย์ แต่ไม่ผ่าน แถมยังไม่ได้งาน แต่เขาไม่ล้มเลิก และเขาก็ไม่เคยท้อถอย สิ่งที่เขาทำคือเดินออกจากที่นั่นเพื่อเตรียมตัว เตรียมตัวสำหรับการออดิชั่นครั้งต่อไป ต่อไป และต่อไป เขาอธิษฐาน อธิษฐาน และอธิษฐาน แต่เขาก็ยังคงล้มเหลว ล้มเหลว และล้มเหลว เขาบอกว่ามันไม่สำคัญหรอก เพราะทำอะไรที่เขาอยู่ในร้านตัดผมนานพอ ไม่ช้าก็เร็วเขาก็จะได้ตัดผมอยู่ดี และวันนี้เขาก็ทำได้ เขาสามารถเอาชนะความล้มเหลวได้ ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว มันก็หมายความว่าคุณยังไม่ได้พยายาม คนที่ไม่กลัวความล้มเหลว คนที่มีความพยายาม คือคนที่กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เพื่อจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยมี ถ้าตอนนี้คุณกำลังนอนอยู่บนเตียงมรณะ เตียงมรณะที่มีผียืนอยู่รอบๆเตียง ผีที่ว่านี้คือตัวแทนของศักยภาพที่ยังไม่บรรลุผล ผีที่ว่านี้คือตัวแทนของความคิดที่คุณไม่เคยทำ และผีที่ว่านี้คือตัวแทนของพรสวรรค์ที่คุณไม่ได้ใช้ มันกำลังยืนอยู่รอบๆเตียงของคุณ และมันก็กำลังมองคุณด้วยความรู้สึกโกรธ ผิดหวังและอารมณ์เสีย แล้วพูดกับคุณว่า พวกเรามาหาคุณ เพราะคิดว่าคุณสามารถทำให้พวกเรามีชีวิตได้ แต่ตอนนี้คุณต้องไปหลุมศพพร้อมกับพวกเรา วันนี้คุณมีผีเหล่านี้อยู่กี่ตัว ที่อยู่รอบๆเตียงของคุณ จงจำเอาไว้ว่า โลกต้องการทุกอย่างที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเวลาของคุณ พรสวรรค์ของคุณ คำอธิษฐานของคุณ หรือคุณสมบัติของคุณ คุณจะทำอย่างไรกับสิ่งที่คุณมี บางคนมีเงิน บางคนมีความอดทน บางคนมีความเมตตา บางคนมีความรัก บางคนมีพรสวรรค์ในการอดกลั้น แต่ไม่ว่าคุณจะมีอะไร ไม่ว่าของขวัญที่คุณได้รับมาคืออะไร คุณต้องค้นหามันให้เจอว่าคุณจะไปทางไหน การเสี่ยงหรือการเต็มใจที่จะล้มเหลว ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานเท่านั้น แต่มันคือการรู้ว่าคุณรู้อะไรและไม่รู้อะไร มันเกี่ยวกับการเปิดรับผู้คนและเปิดรับความคิดต่างๆ มันเริ่มต้นจากการเสี่ยงเล็กๆ เริ่มต้นจากการก้าวเล็กๆ แล้วเริ่มเอาชนะความกลัว จงเปิดชีวิตเพื่อรับมุมมองใหม่ๆ และเปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ มันอาจจะน่ากลัวแต่มันก็คุ้มค่า มันจะทำให้คุณได้พบกับโอกาส ได้พบเจอคนที่คุณรัก ความเชื่อที่คุณมีคือสิ่งที่จะกำหนดคุณ ดังนั้น อย่าท้อแท้ อย่ารั้งรอ อย่าลังเลที่จะทำให้ทุกสิ่งที่คุณมีกับโลกและผู้คน สุดท้าย เดนเซลได้กล่าวเอาไว้ว่า ในวันที่คนเราตายจากโลกนี้ไป ไม่มีสิ่งใดที่สามารถเอาติดตัวไปด้วยได้ สิ่งที่คุณทำได้ในโลกนี้คือ การช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้น เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุข ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีรถคันหรู ไม่ใช่การมีบ้านหลังใหญ่ แต่ความสุขที่แท้จริงคือการได้ช่วยเหลือคนอื่น อย่าลืมกล่าวขอบคุณล่วงหน้า สำหรับสิ่งที่เป็นของคุณอยู่แล้ว ความปรารถนาที่แท้จริงในหัวใจที่ดีๆ และทุกสิ่งดีๆที่คุณปรารถนา คุณสามารถมีมันได้ จงทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมา และเมื่อคุณได้มันมาแล้ว จงดึงคนอื่นขึ้นมาด้วยทีละคนสองคน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ